สวัสดีครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ไปยัง คุณแม่มะลินะครับ ที่เมตตานะครับ ต้นสับปะรดนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่านะครับ พ่อควาญก็ขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่มะลิเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตา ต้นสับปะรดนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่านะครับ โอ้นะครับ คุณตาก็กำลังทานอยู่นู่นนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตานะครับ ต้นสับปะรดให้กับคุณตานะครับ พ่อควาญก็ขออวยพรนะครับ ไปยังคุณแม่มะลินะครับ ขอให้คุณแม่มะลินะครับ และครอบครัวนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คุณแม่คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาท่านทุกประการนะครับ ความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับ ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ผมก็สาธุ สาธุนะครับ ขอให้บารมีนะครับ พญาช้างทั้งสามเชือกปกปักรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ บุญนำพานะครับ นำพาให้ท่านและครอบครัวประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับ สาธุ สาธุนะครับ ท่านให้เรามาแค่นี้ก็ขอให้ผลบุญนะครับ ตอบกลับไปหาท่านนะครับ เป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่านะครับ แสนเท่าทวีคูณยิ่งๆขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ สับปะรดนะครับ โน่นนะครับ ยังเหลืออยู่กองอยู่นี่นะครับ นี่ก็จะแบ่งให้ น้องธันวาทานด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เอาไปให้ทานนะครับ ตอนนี้น้องธันวาอยู่นู่นนะครับ น้องธันวานะครับ รอทำความสะอาด ที่หลับที่นอนน้องก่อนนะครับ แล้วก็ให้ทานนะครับ ส่วนน้องกำแพงก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนคุณตาก็ กำแพงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนคุณตาก็นี่นะครับ คุณตาก็ให้ทาน พ่อควาญก็จะให้ทานก่อนนะครับ ทานเสร็จพ่อควาญก็จะทำความสะอาดนะครับ จะทำความสะอาด จะเก็บปัดกวาดนะครับ ปัดกวาดที่หลับที่นอนของคุณตานะครับ เข้ามาแล้วก็ร่วมกดแชร์ ร่วมกดไลค์ กดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคนทำคลิปนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่ ร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่า ด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วก็ให้ทานเสร็จเดี๋ยวพ่อควาญก็จะไป ทำความสะอาดนะครับ ต้องแบ่ง มีอาหารล่อนะครับ ถ้าไม่งั้น ทำความสะอาดได้ยากนะครับ ถ้าไม่มีอาหารล่อนะครับ เพราะว่าคุณตาก็กำลังจะตกมันนะครับ ตอนนี้คุณตาก็กำลังจะตกมัน เวลาทำความสะอาดเราก็ต้องมีอาหารมาล่อนะครับ มาล่อ มาล่ออยู่ฝั่งนี้ อาหารล่อฝั่งนี้พ่อควาญก็จะไปทำความสะอาดฝั่งนู้นนะครับ โอ้ ดูทานนะครับ จับยัดจับยัดเลยนะครับ คุณตานะครับ อร่อยเลยนะครับ คุณตา หลับตากินยังมีความสุขเลยนะครับ ยืนหลับตาทานยังมีความสุขเลยนะครับ คุณตานะครับ เขาจะฉลาดนะครับ ก็จะปัดๆนะครับ เพื่อที่จะให้เศษดินนะครับ กระเด็นออกก่อนนะครับ ค่อยทานนะครับ เพราะว่าบางทีเศษดินก็ติดตามใบสับปะรดนะครับ เขาก็จะสะบัดสะบัดนะครับ เพื่อที่จะให้เศษดินหล่นออกจากใบสับปะรดก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นก็จะทานยากนะครับ ทานยากก็คือดินจะติดนะครับ เขาจะฉลาด เขาก็จะสะบัดสะบัด เพื่อที่จะให้กับแต่ละเชือกก็จะทานลีลาไม่เหมือนกันนะครับ อย่างน้องคำแพงก็จะดึงแล้วก็ทุบทุบทุบครับ ตีตีกับขานะครับ อะไรจะนะครับ นี่ลีลาของการกินของคุณตานะครับ เดี๋ยวไปชมลีลาการกินของน้องคำแพงนะครับ มาชมลีลาการทานของน้องคำแพงนะครับ ทานต้นสับปะรดนะครับ แต่ละเชือกก็จะลีลาการทานไม่เหมือนกันนะครับ ลีลาทานต้นสับปะรดนะครับ น้องคำแพงโน่นนะครับ น้องคำแพงก็จะเขย่าเขย่า จะตีจะตีก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เศษดงเศษดินนะครับ หลุดออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทานนะครับ บางทีก็ตีให้ใบสับปะรดแตกๆก่อนนะครับ ค่อยทาน อร่อยเลยนะครับ โอ้ ทานเยอะๆก็ไม่ค่อยหิวน้ำเหมือนกันนะครับ ต้นสับปะรดนะครับ พอทานเยอะๆเข้าจะไม่ค่อยหิวน้ำนะครับ เพราะว่าก็คล้ายๆกับว่าจะมีน้ำอยู่ในใบสับปะรดเยอะมั่ง เยอะแล้วมั้งครับ ไม่ค่อยหิวน้ำเท่าไหร่นะครับ เริ่มอ้วนเลยนะครับ น้องคำแพงนะครับ เริ่มอ้วนเลยนะครับ เพราะว่าก็หลังจากที่ไม่สบาย โน่นนะครับ อ๋อ ลีลาการทานนะครับ ของน้องคำแพงนะครับ จะไม่เหมือนคุณตานะครับ คุณตาก็จะทานอีกลีลาหนึ่ง น้องคำแพงก็จะทานอีกลีลาหนึ่งนะครับ มีวิธีการทานที่ต่างกันนะครับ ลีลาการทาน วิธีการทานไม่เหมือนกัน นี่นะครับ น้องคำแพงต้องทำอย่างนี้ก่อน นะครับ น้องคำแพงนะครับ ต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ละเชือกก็ลีลาการทานวิธีการทานไม่เหมือนกันนะครับ ต้องเขย่าเขย่าให้เศษดินออกนะครับ จากใบสับปะรดก่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อควาญก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยดีเสมอมานะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากร่วมกดแชร์ ร่วมกดไลค์ กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่พ่อควาญอัปเดตลงนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อควาญก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็คอยติดตามรับชมนะครับว่าคลิปหน้านะครับ เราจะพาไปทางไหนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ